สวัสดีครับวันนี้กับผม Mr. Beast Casting นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon Blue Legend Version ใน part ที่ 5 กันแล้ว ก็ไปชมกันต่อนะครับว่าผมเจอปิ๊ปปี้ตัวนั้นหรือเปล่า ก็ไปชมกันเลย let's go
Get the bamba, get the bamba, get the bamba まだ見ぬ未来へ Oh yeah 立ち向かって Oh yeah.
เอาละครับ ลงบันไดแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาใหม่ครับ เพราะอีกคนนี้มันขวางทางผมอยู่ โอเค มาสู้กัน ไอ้นี่ท่าคัตเตอร์ใบไม้นะ ถ้าจำไม่ผิด หัน เรียวเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย เรียวรู้ก่อนมา เรียวรู้ก่อน โอ้ย อะไรวะ ซูแบท มีด็อกเตอร์ หัวเกรียนอยู่ตรงนี้เลยครับ ไม่เกรียนหรอกเราพูดไปงั้นแหละมันไม่ได้หัวเกรียนนะ มาเลยไอ้ด็อกเตอร์ งี่เง่า ทำไมรู้สึกเกม lag วะ มันก็แค่ไมบอยนะเว้ย ถ้าอะไรไม่รู้ อ๋อ เคาน์เตอร์จำได้แล้ว สวนคืนผัก โคตรแรงเลยนะครับ แรงมาก ถ้าอะไรวะ อ๋อ เสียงน่ารำคาญ สกรีช ท่าสกรีช โอ้ ออกมาอีกแล้วเนี่ย ถ้าอะไรก็ไม่รู้ หมัดเคลี้ยงควายเลยตั้งชื่อให้ หมัดเคลี้ยงควาย เฮ้ย ใช้ท่าเดิมๆเนี่ยแหละ <coughs> โอเค อีวากเหรอ เอาในโทรุแล้วกันนะ เอริโอรุมันจะตายละ คัตเตอร์ใบไม้ ผัก โอเค แตก เอาไม่อัพเวลอีก ขี้งกเวลยังเลย สู้แบทอีกแล้วนะครับ ช่างหัวมันดิ ฮะ มีตะแก่อยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ ลูน่าโตนเหรอ น่าใช้นะ แต่ไม่เอา เพิ่มป้องกันน้ำหอยแล้วว่า มัดเคลี้ยงควาย ฮะ ตีไม่ค่อยจะเข้าเลย เอาอีกทีหนึ่ง โอ้โห เฮ้ย เคาน์เตอร์ เอา ไม่ต่างอะไรกับท่าหมัดเคลี้ยงควายกูเลย มา เวลพุ่งกระฉูด อุตส่าห์บอกว่าพุ่งกระฉูด พุ่งแค่นี้เหรอ ไม่เรียกว่าพุ่งหรอกนะ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เป็นเกม โอ้โห เข้าแค่นี้เลย เปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วย ชิบหายละ ยัดยาหน่อยลูก เอายาไปกินเลย ริโอรุ โอ้โห ล็อกโท โยนหิน เอาไปอีก สวย มัดเคลี้ยงควาย ไม่ตายแฮะ เข้าอย่างน้อยเลย โอ้โห สกรีชมาซะด้วย ท่าที่เราได้เมื่อกี้แต่เราไม่เอา ท่าลดป้องกัน2ระดับ เราไม่เอาครับ ไม่ค่อยชอบ ตัวอะไรวะ ช่างหัวมันเถอะ เปลี่ยนตัวนายตุลุเวลเกือบจะอัพแล้ว มาสู้กันหน่อย โฮจาอัฟริกา ภาษาอะไรไม่รู้ กูพูดไปงั้นแหละ ขอแพ้สำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ ลิ้นพัน ลิ้นพันโทษ อะไรกัน นายโทรุเปลี่ยนร่างงั้นเหรอ กลายเป็นตัวอะไรกันนะ ยินดีด้วย นายโทรุของคุณเปลี่ยนร่างเป็นฮายาชิกาเมะแล้ว ชื่อแม่งเรียกยากชิบหาย เรียวรุเวลเท่ากันแล้วเนี่ย ไม่ เราจะให้ลิซาดอนเป็นหนึ่งเท่านั้น ลิซาโดดิ ไม่ใช่ดอน แกมปิ๊ปปี้ตัวปลอมไม่ใช่สิ่งที่เราตามหา เมทัลคลอ แตก อีกแล้ว อีกแล้ว มันไม่จบ มันไม่เลิก เผามัน สวย เอาอีกแล้วเหรอลุง ลุงต้องการใช่ไหมลุง ได้เลย เดี๋ยวผมจัดให้ เมทัลคลอ เลเวลอัพ ไปเลย ฮายาชิกาเมะ คัตเตอร์ใบไม้ แตก เอาไปอีก แตก สวย ยังจะเหลืออีกเหรอ ไม่เป็นไร ฮายาชิกาเมะเทพอยู่แล้ว แค่เดินช้าเท่านั้นเอง เอาไป แตก <laughs> อ่อนอัด อ่อนอัดเฉยเลย มันต้องอ่อนหัดสิวะ เฮ้ย ปิ๊ปปี้อีกแล้วเหรอ ขอเป็นตัวที่ต้องการตามหาจริงได้ไหม ขอแบบตัวคัตซีน ไม่ใช่ตัวไร้สาระแบบนี้ ไม่เอา มา รีบฆ่า รีบไป โอเค ตายละ นายโทรุแล้วกัน ไม่ใช่นายโทรุ นี่ไง เอ๊ะ คนนั้นมันคุ้นๆนะ เหมือนไดโกะเลย เอาละ จะใครก็ช่าง เอ๊ะ ไวชิบหายเลย เอ๊ะ นั่นมันคุณไดโกะนี่นะ สวัสดีครับ เบาเสียงหน่อย ฉันกำลังแอบดูพวกนี้อยู่ ว้าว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 หัวใจขึ้นเต็มเลยสงสัยเงี้ยวเฮ้ยไม่ใช่ทุย โอ้ ได้หินดวงจันทร์มานะครับ แค่นี้เองเหรอ ก็ไม่เร็วนะ กำลังกล่าวเรื่องเกี่ยวกับปิ๊ปปี้ที่ชอบกับหินดวงจันทร์เอามากอะไรประมาณนั้นครับตำนานหินดวงจันทร์ของปิ๊ปปี้ โอเค แล้วไดโกะก็ให้อะไรมาไม่รู้เดี๋ยวค่อยเช็คดูแล้วกัน แล้วเมื่อไหร่พวกนายจะคุยกันเสร็จวะ คันโต ทีมล็อกเก็ต โอเค ไดโกะให้อะไรมา ปิ๊ปปี้ให้หินดวงจันทร์ไดโกะให้อะไรวะ เหมือนออฟอะไรสักอย่าง ออฟโลโจ ภาษาอังกฤษคืออะไรวะ ไม่รู้ไปดีกว่า เกลดุดอีกแล้ว อย่าใช้เลยท่านี้มันจะหมดละ คุยไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรยังไงเราก็ได้หินดวงจันทร์มาแล้วนะ จะอะไรก็ช่างหัวมัน ปิ๊ปปี้เราจะไม่ทำร้ายพวกนายอีกแล้วนะ พวกนายก็อย่ามาก่อกวนการเดินทางเราเลย โอเคไปดีกว่ามันมีแต่ปิ๊ปปี้ดุนทั้งนั้นเลยนั่นไงว่าละปิ๊ปปี้ในถ้ำนี้มันหลอกลวงนะครับ มันมีแต่ตัวดุนครับมันไม่มีตัวอันนั้นเลย นั่นไงตัวเล็กก็ยังเป็นตัวดุนเลยโหอะไรวะเนี่ยมีแต่ตัวผู้ทั้งนั้น ทางออกแล้วเนี่ย ดีใจจังเจอซะละ โอ้โหนี่เสียงดีใจเหรอเนี่ยมันเสียงน่าเบื่อมากกว่า โอเคสวัสดีครับ อ๋อสอนท่าโอเคจัดเอ้าเรียกรู้เสือกใช้ไม่ได้ทั้งที่เป็นโปเกมอนนักมวยเนี่ยนะ What the fuck เมกาพันใช่ไหม อัตราโดนแค่85แรง80ไม่เอาหรอกเอาของคนนี้ดีกว่าเมกาคิก ดีกว่าเยอะ แรงกว่าแถมยังตี โอกาสโดนเท่ากันอีก เอ้าน้อยกว่ากัน10นี่หว่าเอ้ยไม่เป็นไรขอแค่มันโดนก็พอละ โอเครับไปเลยลิซาโดะ สวย โอเคไปดีกว่า นายต้องมาสู้กับฉันก่อนนะ จัดไปอีหนูเอาเวลมา ดูดเลือด โอ้โห เอาตอนแรกนึกว่าหวานเมล็ดดูดที่แท้มันดูดไปเป็นอย่างนี้เลยเหรอ เอาไหมเอานี่มันกระสุนเมล็ดพืชปะโถเฟลหลายนัดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษเอาเผลอกดซ้ำไปอีกโอ้ชิบหาย ยิงโดน5นัดเลยว่ะ แท็กเกิล โดน เอาเข้าไปครับ ตายตัวต่อมาโอ้โหโปเกมอนไฟด้วยชิบหาย เปลี่ยนตัว ไปเลยลิซาโดะทำไมถึงเอาตัวนี้มากูอยากใช้ครับ มาลองท่าใหม่ Mega Kick หน้าแหกไปดิ Level up ตัวอะไรซูกาตูช่างหัวมันดิ โดดถีบมันเลย ใจเย็นๆนะโดดถีบเนี่ยแรงสุดละ เออ ไม่ตายเฉยเลย What the fuck <gasps> โอ้ ติดคีโอ้ เอมเบอร์เลยครับ รุ่นนี้ ตีติดคีก็มา อิกาบิ เอ็งค่า ซาชา ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปอ่านมังงะนะครับ Attack on Titan นะครับ <coughs> ท่อนไม้เมื่อกี้โดดได้นะ แต่ยังไม่อยากโดด อยากไปผจญภัยต่อ กระโดดทีบมัน สวย บาโบซัว ดาเนะเหรอ เผามันเลยลูก เออ น่ารักดีว่ะ ทำดาเนะน่ารักมากเลย ภาคนี้ ส่วนโลคอนก็ โอ้โห เกือบตายเหี้ย โลคอนกันหน้าตาเหมือนเดิมครับ เลือดเกือบหมด ไอชิบหาย เปลี่ยนตัวด่วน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  เร็วลุจ๋านำ เอ๊ะ นั่นมันซิมซา โอ้ โปเกมอนอะไรวะเนี่ย อ้าว จู่ก็หายไป what the fuck อะไรของมันวะ มันเป็นวูคองแน่นอนครับ มี skill ล่องหนแบบนี้มันใช่เลย วูคองครับ ผมเจอวูคองครับ เอ้า เดี๋ยวเดินทะลุต้นไม้ปะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย MT เอ้ย ฮิโกซารุตัวเมื่อกี้ไปไหนนะ เอ๊ะ มีเด็กกระโปรงตรงนี้ด้วย ช่างหัวแม่ง ท้าเลยแล้วกัน มาเลยเด็กน้อยหอยสัง ไอ้นายมาจากไหนวะเนี่ย มาจากป่าเฮียละ ถ้ำต่างหากเล่า เออ หมวยแล้วกู ไปเลย ล็อกโทม โอ้โห มันกะแม่นมาก เป็นนักคณิตศาสตร์เหรอวะ ไป เอมเบอร์ แตก โอ้โห 700 XP ปัดโท อย่างดีครับผม แต่มันตบเลี้ยวลูกกูแตกไปละ ไม่เลือดสีอย่าไปห้าว มา แต่ห้าวกับคนได้ไหมโปเกมอนป่าไม่ต้องห้าวครับ เราหนีได้หนีไป แต่คนมันหนีไม่ได้ไง เกาะเมกาคิก อ่ะ ไม่ตายเหรอ เออ ช่างหัวมันเถอะ เออ อย่างน้อยมันก็ตีไม่โดนเหมือนกันละ ไม่อัพเวลด้วย ไม่อัพเวลด้วย fuck you เฮ้ย โอ้โห ยังไม่ตายอีก เออ มัดสปอร์ต เออ ดีอยู่ที่มันไม่ตีมา ถ้าตีมานี่หน้าแหกเลย มาเพื่อน นายอัพเวลเท่านี้ ฉันก็ โอ้ย แม่งเอ้ย โปเกมอนไฟ ฮิโตฮาเงะ ไอ้บ้า พุ่งชนต่อเลยลูก ไม่ตายอยู่แล้วล่ะ นายแข็งแกร่ง โอ้โห เมทัลคอด้วย โอ้โห เลือดเหลือไว้ทำไมวะน่ะ เออ ตาย ต้องหาโปเกมอนหินดูดเลือดละนายโทรุไม่ใช่ นายโทรุอีกเหรอเรียกชื่อผิดตลอดแล้วเราเนี่ย มันชื่อว่าทานาชิกาเมะ เอาหนีไม่ได้อีกเชียละชิบหายละหนีสิวะ เอามันยังตามไม่เลิก นกตามมาติดๆครับมันจะฆ่ากูให้ได้เลย กูไปวิ่งเหยียบหัวมันได้ไงวะ โอ้มันเอาให้ได้วะ เฮ้ยจริงเหรอนายวอนใช่ไหมเพื่อนจัด ให้ต้องการหน่อยเด็กมันวอนเด็กมันวอนครับเด็กแม่งโหด เด็กมันต้องการครับโอ้โหเด็กแม่งโหดมาก โอ้โหเลย ควรเอาพ่นไฟนี่หว่าแม่งเฟลแล้วกู จำลืมไปเลยว่าควรเอาออกไปแล้ว นิทาดาร์ก มา potion เหลือ2ขวดใช่ไหมรีไวก็มีนี่หว่า เอาให้เรียวรู้แล้วกัน ปึ้มเรียวรู้ ลิซาโดะด้วยเดี๋ยวมันจะตาย โอเค ทางไหนต่อทางนี้เหรอจะถึงเมืองแล้วนี่หว่าชิมชาตัวเมื่อกี้หายไปไหนวะ คงเป็นวูคองจริงๆอ่ะเปิด skill หายตัวไปเลยอ่ะโหดชิบหาย อ้าว เมื่อกี้เราก็ใช้เพิ่มเลือดมานี่หว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอตัวนี้มาจากไหนวะ เฮ้ยนายเห็นชิมชาตัวนี้ไหม เอ๊ะก็มันก็อยู่ข้างหน้านี่นายทำอะไรแปลกๆแล้วเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นตัวสร้างความปั่นป่วนของเมืองนี้นะครับ เอาอะไรของมันวะ ไม่ใช่เหรอ เอา เฮ้ยไลฮอนไลฮอน เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ทันฮิวเลือดเลยท้ากูสู้ซะละไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรช่างหัวมันโอ้ยนี่คิดจะไม่ตีเลยหรือไงวะ ตีเองก็ได้วะโอ้ what the fuck โอ้โห เถื่อนมากครับ นายเถื่อนมากเลยเพื่อน ลดเข้าไปเพื่อนลดแล้วห้ามตีนะเพื่อนกูจะตีได้คนเดียวไปเพื่อน สวย เควินแพ้พ่าย ให้ใช้โปเกมอนโหดดีนะนาย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราได้ชิมชามาเป็นพวกแล้วเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลย แต่เราไม่ค่อยอยากปั้นมันเท่าไหร่ไม่เป็นไรเอาเป็นโปเกมอนนักมวยประจำทีมก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นนักมวยนี่หว่า อะไรของมันวะเนี่ย นี่ท่าอะไรของมันวะโมฟามันแปลว่าอะไรวะ ช่างหัวมันเถอะ รู้แค่ว่าไอ้มอนเฟอร์โนนี้ไม่ใช่ตัวหลักแน่นอนนะครับจำไว้นะครับไม่ใช่ตัวหลักนะครับ มันก็โหดของมันแหละแต่ว่ามันก็ ไม่ใช่ตัวที่ เอามาใช้นะครับโอเค โอ้นั่นมันคาซุมินะซาโตชินี่หว่า เฮ้ยใครน่ะ เฮ้ยมองเห็นได้ไงวะตั้งไกลนะเฮ้ยหวัดดี จุด ซาโตชิ นั่นใครเหรอ อ๋อนายยังไม่รู้จักเขาสินะยูกิ แล้วก็ปล่อยเขาคุยกันไปนะครับผมแปลมั่วเมื่อกี้ไม่ต้องคิดมากนะครับ โอเคไป และเราก็ต้องมาสู้กับคาซึมิอีกนะ แต่ว่าไม่ใช่ part นี้หรอก นัดไปที่ลาว24นะครับ ไม่ใช่ลาวรูท ใครวะเนี่ยหน้าคุ้นๆนะเราอะ ค้นของดูเผื่อมีคนให้ เชฟข้างหน้ามันไม่มาเล่นกับเราเลยอะ อ้าวนี่คนท้าสู้แล้ววะเนี่ย โปเกมอนน้ำเหรอ อ้าวนึกว่าจะโยน อะไรวะ เรียกว่าเรียกชื่อภาษาอังกฤษดีกว่าวะชื่อภาษาญี่ปุ่นจำยากที่หาย โอ้ยหลับไม่ตื่นเลยลูกเอ้ยตื่นหน่อย สวยโอ้โหตีไม่เข้าเลย เฮ้ยโจมตีมาหน่อยเพื่อนเราจะเคาน์เตอร์สวนเลยโอ้โหไอ้เหี้ย ไม่โจมตีสวนบ้างอะเพื่อนทำไมนายใช้แต่ buff อย่างนี้ไปเลยโกเติล โกเติลดูดเลือดมัน โอ้หลับอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นอะไรนักหนาวะไฮเปอร์โนซิสอีกแล้ว เป็นอะไรกับหลับนักหนาวะเพื่อน ฉันรู้สึกง่วง ง่วงจังเลย ง่วงนะเนี่ยฮะรีบตื่น ดูดสวย แตก สู้ยากชิบหายไอ้พวกชอบทำให้คนอื่นหลับเนี่ย โอ้โปเกมอนไฟด้วย ไฟกับไฟหน่อยมาเราจะใช้แผนซาโตชินะครับคือเอาโปเกมอนไฟไปตีกันเองนะครับซึ่งเราแพ้แน่นอนนะครับ มาดูที่ท่าอะไรท่าอะไรวะ ดิกนิ้วแน่นอนไหนกูว่าละดิกนิ้ว ลดป้องกันมันให้เดานะน่าจะลดป้องกัน สวย ขวดมันเลยลูก โอ้โหมันตีเวทมา โอ้ยไก่เฮียแล้วโอ้โคตรไก่เลยเตรียมเข้าPC ได้เลยนะลูก หนูไม่สมควรอยู่ทีมพี่นะ เฮ้ยเคาน์เตอร์เร็ว ตื่นมาเอาเห่านี้เฉยกาดี้บอกเฮ้ยถ้ามึงไม่ตั้งใจสู้มึงก็กลับไปนอนบ้านเลยนะอะไรประมาณนี้ โอเค จัดไปเพื่อน ชนมันหน้าแหกเลย เมื่อกี้โปเกมอนพืชใช่ไหม น่าจะใช่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าแตก สวย โอ้เกือบอัพเวลอะ ไอสองคนนั้นอาจจะเป็นคนท้าสู้ก็ได้นะแต่ขอท้าคนล่างก่อนแล้วกัน <coughs> นั่นไงว่าละ คนตกปลา easy ละงานนี้ แดก ได้ตีก่อนเฉยเลยทีมมัน แอบโซเบอร์ แดก โอ้โห มันตีแรงมาก เราก็ดูดเลือดน้อยชิบหายเลย Super Sonic ไม่โดนจ้ะ สวย level up แน่นอน สวย Tentacle เหรอ ตัวไหนสู้ได้ เอ้ย ตัวนี้เกือบ level up ละ เอาตัวนี้ออกมาแล้วกัน Mega Kick หัวแตก ซีด้าวะ ซีด้าตรงตัวนี้เลย โฮจาอาฟิลตา โอ้โห อะไรวะเนี่ย คอปเตอร์ใบไม้ เฟง โอ้โห นัดจอดเลยว่ะ โคตรโหด หายาชิกาเมะเราโหดมากครับ ยิมนี้ easy แน่นอน เหมือนยิมที่แล้ว ยิมที่แล้วมันแมลงไร้ค่านะครับ โอ้โห สองผัวเมีย ใช้ตัวคู่เหรอ งั้นก็รับไป Mega Kick หน้าแหก เอาติดพิษอีกกู โอ้ยเหี้ย ขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพเลยนะครับ คือพอดีมันหลุด โอเค หลังจากนี้จะไม่พูดละ จริงๆนะครับ ยังไงก็ติดพิษแล้วก็ Mega Kick ไปต่อเลยนะกันนะ แหก โอ้ พอไทชิละ อย่างนี้ก็สวยสิ โดนฉันแน่ เออ ท่าอะไรวะ ท่ากัด แทนท่านี้แล้วกัน มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ นะ ได้สองท่าเลยเหรอ ท่าอะไรวะ ท่าเพิ่มเลือด อ๋อ ก็ไม่เลว ก็ไม่เลว ใช่ไหมวะ หรือกูมั่ววะ กูมั่วหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามั่วนี่คือชิบหายเลยนะ ดูดเลือดมัน ลิซาโดะเตะมัน โอ้ย โดนต่อย เตะก็ไม่โดนอีกเชียร์ละ เอ้า โอ้ย นี่มันท่าวางกาฝากนี่หว่า จำผิดอีก ชิบหาย เตะมัน โอ้โห ต่อยตัวนู้นอีก โอ้ เตะก็ไม่โดน โอ้ โอ้โห จบแน่ๆ งานนี้จบแน่ๆ เฮ้ย ยังดูดได้อยู่ สวย เดี๋ยว ไม่ เอาท่าวางกาฝากดีกว่า อันนี้ถ้าทำให้ตีโดนยากขึ้น นี่ Metal Claw Metal Claw แล้วกัน ถึงมันจะเข้าน้อยก็ตาม โอ้ย เพิ่ม attack อยู่ โอ้ โอ้ what the fuck ดูดเลือด โอ้ ยังไม่ตาย ดีอยู่ ดีอยู่ อย่าใช้มาร์ทพันนะ ถ้าใช้มาร์ทพันนี่ด่าพ่อเลยนะ ไอ้นี่มันเป็นนักมวยยังวะ น่าจะเป็นละ แทงเกิลเลยแล้วกัน Metal Claw สวย อย่างแรง นี่แหละ buff มาอย่างนี้แหละ ห้ามใช้มาร์ทพันเด็ดขาดนะเพื่อน มันโกง โอเค ชนะแล้ว เกือบตาย โอ้ what the fuck ลิซาโดตาย <coughs> ขอเก็บไอตัวไร้ประโยชน์นี่ไปก่อนนะครับผม ไอตัวไร้ประโยชน์ออกไปเลย นายต้องไปอยู่กับด็อกเตอร์โอคิดนะ
โอเค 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 ไปอยู่ก็ได้
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe หรือติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ Subscribe for next part and thanks for watching and bye bye เจอกัน part หน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย
Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?